มาอีกแล้วจ้ะ วันนี้ไปตลาดมาก็ได้ผักมาหลากหลายอย่าง นี่ ดูเถอะว่าได้อะไรมาดึง จักจิทำเมนูใดดี ได้ทั้งผักกันจอง ได้ทั้งปลามงปลาหมึก ทั้งกุ้ง ทั้งมะละกอ ทั้งอะไรฟักยาวๆ ขั้นตอนแรกก็จะต้มน้ำซุปก่อนจ้ะ แล้วก็เอาหัวผักกาดขาวเนี่ยมาปอกเปลือกอย่างนี้จ้ะ ตามรูปเลย แล้วก็เอามาหั่น โยนใส่หม้อที่ตั้งค้างไว้ตะกี้เนี่ยจ้ะ เอาลองทายดู ดูจะทำอะไร ตอนแรกก็ใส่ผงคนอร์ เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ คนอร์ ลงไปในน้ำเดือด แล้วก็เอาผักกาดหัวขาวเนี่ยจ้ะ เอามาหั่นหั่นหั่น แล้วก็ลงไปในหม้อ พอจะนึกออกไหมว่าทำอะไร นี่ น้ำซุปสีทอง <laughs> ใส่ลงไปเลยจ้ะ พอจะเสร็จแล้วก็ต้มทิ้งไว้ แล้วเราก็มาหาทำอย่างอื่นเนาะ แล้วเราก็นี่จ้ะ มาหั่นผักกาดขาว ผักบุ้ง แล้วก็ผักอะไรนี่นะ ขึ้นฉ่ายนี่ เออ ขึ้นฉ่าย แล้วก็อะไรเนี่ย ผักคะน้า เออ ไม่ใช่ ผักกวางตุ้งดอกจ้ะ มาทำการล้างผักทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วเนาะ ตามภาพเลยจ้ะ อันไหนเฒ่าๆ ก็ตัดทิ้ง เอาแต่อันอ่อนๆ ไว้จ้ะ ล้างผักกาดดอก ผักอะไรที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลตะกี้นะจ้ะ ล้างน้ำให้สะอาดสะอาดเนาะ แล้วเองก็เอามาหั่น พอจะนึกออกไหมว่าฉันจะทำเมนูอะไร <laughs> ตามเคยจ้ะ หมูกระทะ คิดอะไรไม่ออก หมูกระทะไว้ก่อน บรรยากาศอย่างนี้ นี่จ้ะ เราก็ไปได้ข้าวโพดมา ข้าวโพดแม่ค้าขายสองฝัก 40 ซื้อฝักเดียวขาย 25 บาทจ้า เขาบอกว่าเขาขาดทุนถ้าขาย 20 <laughs> ฉันก็ไม่เข้าใจว่าเขาใช้ตรรกะอะไรคิด ต่อไปก็ซื้อหมูที่เราหั่นสำเร็จมาแล้วจ้ะ เอามาใส่นี่กะละมังใส่ถาดอะไรก็ว่ากันไปจ้ะ ฉันซื้อหมูหมักแล้วก็สามชั้น แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้น่ะ ดูไม่ทัน เสร็จแล้วก็ผักนางหลางยาที่เราล้างไว้ตะกี้น่ะจ้ะ เอามาหั่น นี่ข้าวโพดก็มาตัดแบบนี้เลยจ้ะ เอาไปใส่น้ำซุป เพราะว่าฉันชอบกินแบบนี้เนาะ นี่เสร็จแล้วก็นี่จ้ะ ผักบุ้ง กินแล้วตาจะได้หวานๆ กินจนท้องเขียวแล้ววันนี้มีแต่ผัก <laughs> แล้วก็นี่จ้ะ ขึ้นฉ่ายมาหั่นต่อเลย ขึ้นฉ่ายกำน้อย แล้วก็ไอ้กวางตุ้งดอกจ้ะ นี่กวางตุ้งดอกเอาใส่สุกี้ก็อร่อยเด้อจ้ะ ขมปะแล่มปะแล่ม ดีคือกัน ใครไม่เคยลองลองเด้อ แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ฉันก็ลำหั่นทางการนี่แล้ว คนกินก็กินก็นึกว่าได้กินนี่อะไรนะ <laughs> แม่ย่าบอกว่านึกว่าได้ทำใส่มะรุมมา รูดออกมาเหนียวนึบ <laughs> เนี่ยจ้ะ จะเสร็จก็จะประมาณนี้ มีถาดผักหนึ่งถาด แล้วก็ถาดหมูหนึ่งถาดจ้ะ ต่อไปก็จะมาทำการล้างปลามงปลาหมึก นี่ได้ปลาหมึกมาก็มาล้างน้ำนี่จ้ะ ล้างให้มันหายเหม็นคาวเนาะ สี่ห้าตัวย่างกินสามคนก็กำลังพอดีจ้ะ นี่ปลาหมึกสดๆ แล้วก็กุ้งจ้ะ ย่างกุ้งด้วย กุ้งซื้อมากิโลนึงอะ ไม่แพงจ้ะ โล 260 ตัวก็ใหญ่อยู่จ้ะ สามตัวเต็มฝ่ามือ ก็เอาไปย่างเนาะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เสร็จแล้วก็น้ำซุปที่เราต้มไว้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ฉันก็จัดการเอาข้าวโพดหวานที่เราซื้อมาใส่ลงไป แค่นี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้ะ